ผมไปกรุงเทพมาลูกชายตก ไปตรวจงานที่อยุธยาลูกชายตกที่สูงผ่าตัดสมองผมไปบ้านกรุงเทพปกติผมก็อยู่กรุงเทพนะ
ครับผม
ผมอยู่กรุงเทพสามสิบสี่ปีเพิ่งมาอยู่บ้านนอกเนี่ย ปีกว่า
อืม
แต่ก็มาอยู่บ้านนี้ต้องอดทนต้องขยันนะ
ครับผม
แล้วเราปลดปล่อยเรื่องหนี้สินอะไรหมดแล้วก็ อาจจะลำบากหน่อยแต่ก็อย่างน้อยก็สบายจิตใจเรื่องเราไม่ต้องมีหนี้มีสิน
ครับ
ไปกรุงเทพอีกยี่สิบวันวันนั้นนะไปเจอวิถีชีวิตคนกรุงเทพ
เป็นไงครับ
แม้ อยู่ลำบากแม้กระทั่งลูกน้องมาบอกพี่
อยู่ลำบาก
อยู่ลำบากงั้นนะเงินไม่พอใช้อย่างนั้นเนี่ย
ครับผม
อยู่กรุงเทพเนี่ยคุณหาเงินมาละห้าร้อยเดือนละหมื่นห้า
อืม
ค่าน้ำค่ากินค่าข้าวค่าน้ำมันรถไม่พอใช้หรอกค่าบ้าน
ครับ
เดี๋ยวนี้มันมันลำบาก
ลำบากมาก
ทุกคนอยากมาใช้ชีวิตแบบนี้หมดแหละ
ครับ
แต่อย่างผมเนี่ย ตั้งแต่ผมอยู่กรุงเทพตอนเด็กๆผมไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ผมจะเก็บเงิน
อืม
นี่ อยากบอกน้องๆหรือหลานๆที่ ไปทำงาน
ครับ
ให้ลำบากตอนหนุ่มที่เรามีแรงเก็บเงินไว้ดีกว่า
ครับผม
เรา อย่าไปเที่ยวอะไรเยอะเราเก็บเงินตั้งแต่ตอนหนุ่มเรายังมีกำลังหาเงินเราเก็บบ้างอย่าไปเที่ยวอย่าไปสนุกมาก
เออ ครับ
พอแก่ตัวไปเนี่ยเราจะได้ใช้เงินตรงนั้นน่ะ
ครับผม
มาทำนู่นทำนี่
ดีกว่าไม่มีแรงครับ
ดีกว่าไปใช้เงินหมดไปวันๆมันอย่างน้อย อย่างน้อยเก็บเดือนละสี่ห้าพัน
ครับผม
ถ้า
นี่
อยู่กรุงเทพอย่างน้อยๆมีแต่คนอยู่สิบยี่สิบปีอยู่แล้ว
ครับผม
ถ้าคุณก็เอายี่สิบปีคูณสิบสองเดือนแล้วก็ห้าพัน
ครับ
มันก็ต้องมีเงินมาสร้างนู่นสร้างนี้อยู่แล้วอย่าไป
ครับผม
เที่ยวหรือว่าเราอย่าไปใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยเพราะผมเห็นเพื่อนๆผมมาเยอะแล้ว
ครับผมนี่เป็นข้อคิดดีๆนะครับเนาะ
เพื่อนๆผมมาเยอะนี่นี่คือผมอยากจะเตือนน้องๆเตือนลูกๆหลานๆที่ไป
ครับ ครับ
ผมก็ไม่ใช่ว่ามีอะไรหรอกแต่ผมอาศัยว่าผมไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ผมยอมลำบากตอนวัยรุ่น
ครับ ครับ
เพื่อมาเก็บเงินตอนนี้พอตอนนี้ปุ๊บถึงเราจะไม่รวยเนี่ยเราก็พอมีเงินลงทุนมาอยู่บ้านสบายหน่อย
นี่ครับผม
ครับ
เนี่ย
ครับนี่อยากเตือนพวกน้องๆหลานๆที่เข้ากรุงเทพใหม่ๆอยากได้นู่นอยากได้นี่แต่ไม่มีเงินเก็บมันยาก
<laughs> มันยากใช่ไหมครับ แม่นี่ใหญ่สุดเลยใช่ไหมครับนี่
แม่นี้ใหญ่สุดครับใหญ่สุด
ใหญ่มากครับผม
ชื่อ
อ่า
ชื่อซีซ่า
นี่ลูกชายนะใช่ไหมครับนี่
นี่ลูกชายสองเดือน
ลูกชายนะครับผม
ลูกชาย
อ่า ลูกชายเป็นลูกพ่อไหนครับ
เป็นลูกของเรดชิป
อ๋อ เป็นลูกของเรดชิปนะครับ
ครับเป็นลูกของเรดชิป
เออลูกเขากี่เดือนแล้วนะครับ
ลูกสองเดือน
ลูกสองเดือน
ลูกสองเดือนดูแผ่นหลังครับ
นี่ ลูกชายนะครับผม ดูแผ่นหลังนะครับ ไม่ไม่ดุหรอกครับเนาะ
ไม่ดุไม่ดุวัวผมไม่มีดุครับ
นี่
อยู่ใกล้
ตัวใหญ่มากครับตัวนี้นี่
มันจ่ายลูกสวยเลย นี่ครับแล้วก็ไม่ดุครับบางคนเห็นตัวใหญ่กว่านี้กลัว
นี่ครับ ครับ
ไม่ดุครับวัวผมไม่ดุ
นี่ครับ ดูเทียบกับหัว
อ่าดูครับ
หัวของพี่เขานะ <laughs> ตัวใหญ่จริง
อันนี้ก็ ตัวนี้ผมก็ซื้อเข้ามานะแม่ก็ซื้อเข้ามา
ครับ ครับ
อันนี้ก็ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก
อืม
แต่ไม่มีใบนะ
ครับผม นี่
แต่มันออกจะติดหูหน่อย
ครับติดหูนิดนึง
ครับติดหูเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเชื่องแต่การจ่ายลูกดูครับในลูกสองเดือนลูกเรดชิป
นี่ ครับผมเดี๋ยวดูแม่ก่อน
เนี่ยดูครับลูก ซี วาย เนี่ยดูเอา
ครับเชื่องมากๆเออ
เชื่อง ให้เดินไม่มีขาทุกขาถอน
ครับ เออ
นะครับดูเอา
ใหญ่มาก
ใหญ่ครับแม่นี่
แม่นี่ใหญ่มากจริง
นี่ลูกชายเรดชิปสองเดือน
ครับอันนี้ไม่ใช่ตอนท้องนี่ไม่ใช่เริ่มเลยใช่ไหมครับนี่
ตอนท้องเลยเริ่มเลยครับ
<laughs>
นี่ลูกมันกินนมหนักเลยมันผอมหน่อย
ครับ
อีกอย่างผมก็ ไม่ได้เน้นหัวอาหารเหมือนที่อื่น
ครับผม
ผมย่าครับผมย่า
หญ้าอย่างเดียว
คือหนึ่ง
<laughs>
มีคนซื้อวัวจากผมไปนะผมพูดว่า บางคนวัวสวยๆอ้วนๆอยากได้เพราะมันสวยใช่ไหมพอพอไปปุ๊บเนี่ยหัวอาหารไม่ถึงมันก็ผอม
ครับ ครับ
แต่เลี้ยงหญ้าแบบนี้โดยธรรมชาติ ใครเอาไปปุ๊บมีหญ้าให้กินยังไงมันก็ไม่ผอม
ครับ
มันก็จะอยู่คงที่
อยู่จุดเดิม
แต่ถ้าเกิด คนใหม่เอาไปเกิดให้มันกินหัวอาหารมันก็จะดูสวยกว่านี้
อืมครับ
เออ
นี่ เดี๋ยวผมให้ดูลูกชายครับลูกชายเรดชิป
ลูกเรดชิปครับมีใบมีหลอด
นี่มีใบมีหลอดครบนะครับ ลูกชายเรดชิปนะครับผมนี่ตัวนี้โครงสร้างดีนะครับ วัวสองเดือนกว่าเอง ตัวใหญ่มากตัวนี้นี่
แม่มันเป็นสัตว์แล้วแต่ผมยังไม่ผสม
อ๋อแม่เขาเป็นสัตว์แล้วด้วยนะครับ
ครับ รอบหน้าผสมได้เลย
นี่ ครับ ตัวนี้ตัวจริงตัวใหญ่นะครับผมวัวสองเดือนนะครับผม ใหญ่มาก
คอกดอะไรได้สบายดูเอา
เฮ้
เชื่องทุกตัว
เปิดไว้เท่าไหร่ครับคู่แม่ลูก
อันนี้เปิดไว้แสนสองครับ
แสนสองหมื่นนะครับผมนี่
แสนสอง แม่ขึ้นแล้ว
แม่ขึ้นแล้วด้วย
รอบหน้า รอนะรอบหน้าจับสัตว์ก็ผสมเลย
อันนี้ลูกแรกเขาเลยใช่ไหมครับนี่
อันนี้ลูกสอง
ลูกสองนะครับผมนี่แม่ยังสดอยู่เลยนะครับนี่เปิดไว้แสนสองนะครับ
ครับลูกสอง ลูกสอง เปิดไว้แสนสองครับ
ครับผมราคานี้ก็ต่อรองได้นะครับพี่เนาะ
ได้ได้ครับได้
นี่
ครับ
ครับผม
แต่เน้นมาชมตัวจริงเพราะว่า
เน้นมาชมตัวจริงครับ
สองถ้า อยู่ไกลให้วิดีโอคอลมาเพราะอย่าบอกให้ผมถ่ายรูปเพราะ
ครับ
การถ่ายรูปมันหลอกกันได้แต่วิดีโอคอลเนี่ยมันจะหลอกกันไม่ได้เพราะมาเห็นตรงนั้นเลยสองถ้ามาดูตัว
ครับผม ครับผม
ดูตัวจริงปุ๊บเราจะเห็นบางคนว่าเล็บไม่สวยบางคนว่าเนี่ยใช่ไหมคือ
ครับ นี่เดี๋ยวให้ดูเล็บนะครับ
เนี่ยเล็บเล็บสวยครับตัวนี้
อ่า ครับ
เพราะบางคนมันตำหนิอย่างนั้นตำหนิอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนี้ผมเลยอยากคือ
ครับผม
จากคำพูดของผมนะว่าผมขายวัวผมอะ คนใจเกินร้อย
ใจเกินร้อยนะครับ
หนึ่งผมไม่อยากหลอกใคร
ครับ
เออบางคนว่าทำไมต้องไปดูตัวจริงอย่างนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องมาดูตัวจริงหรอกคุณวิดีโอคอลก็ได้
วิดีโอคอลมา ครับ
สิ่งที่ผมพูดคือคนซื้อได้ประโยชน์
ครับผม
เพราะว่าบางคนซื้อไปแล้วตามให้เขาถ่ายรูปมาพอไปเล็กนิดเดียว
นี่ ครับ
ใช่ไหมล่ะ
นี่
แต่ที่ผมพูดคือคนซื้อได้ประโยชน์
ครับผม
คนขายได้ความซื่อสัตย์แค่นั้นเอง
ครับผม สุดยอดมากครับ
นี่แหละที่ผมพูด
อ่า
ครับ
รบกวนพาไปดูลูกนะครับผม
ครับ เดี๋ยวไปดูรุ่นหย่านมครับ
อ่าไปดูรุ่นหย่านมนะครับรุ่นหย่านมก็เปิดใช่ไหมครับ
เปิดครับตัวผู้
เออ ปุ๊บ
นี่การจ่ายลูกของแม่ที่ว่าลูกแรกนะผมผมที่ว่าลูก
ครับผม
เอ เค ห้าสองศูนย์ดูครับ
ครับนี่ อันนี้เป็นลูกพ่อไหนครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับผมนี่
ลูกชาย
ลูกชาย
เออ
กี่เดือนแล้วครับนี่
ดู อันนี้ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนนะครับผม
ห้าเดือนจะเข้าหกเดือน
นี่ตัวใหญ่มาก
ครับ ดูเอาครับ
นี่ให้ดูฝั่งนี้นะครับ
แม่ลูกที่แม่ผมผมที่ผมว่าลูกแรก
อ่า ครับ
เพราะมันกินนมเยอะแล้วมันอ้วนแม่มันเลยผอมผมเลยจับจับแยกได้สองวันมาจากกรุงเทพเลยก็จับแยก
ครับ
ครับเนี่ยดูเอาครับเชื่อง
ต้องต้องย้ำนะครับว่าวัวของพี่พาแกเน้นหญ้านะครับผมแกให้กินหญ้านะครับ
ครับเน้นหญ้าครับ ผมไม่ได้ให้หัวอาหารเหมือนถ้าบ้านหัวอาหารเนี่ยให้อยู่
ครับ
ให้ตอนเย็นถ้วยหนึ่งเล็กๆไม่ถึงกิโลครับเพราะผมเน้นหญ้า
ครับผม นี่
ถ้าพูดไปแล้วก็ผมไม่มีเงินซื้อหัวอาหารหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs>
<laughs> นี่
เอา เอาหญ้าแลกเงินกับแลกเนื้อ
ครับ
เชื่องครับดูครับเนี่ยลูกลูกแม่ที่ว่าผมผมเมื่อกี้ลูก เอ เค ห้าเพิ่งยาว
นี่คำพูดกับคำพูดนี่ถูกต้องมากเอาหญ้าหญ้าแลกเนื้อนะครับผม
ครับ เนี่ยครับ
<laughs> นี่ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
คือถ้าใครสนใจนะสี่ตัวเนี่ย
สี่ตัว
แสนเอ็ด
สี่ตัว
แล้วมีแต่พันธุกรรมดีๆ
ครับผม สี่ตัวนี่คือหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับผม
แสนหนึ่งหมื่น
มีแต่ตัวที่โครงสร้างดีทั้งนั้น
อันนี้
นี่ลูกพ่อไหนครับนี่
อันนี้อันนี้ลูกแม่ แม่ที่ผมจะขายเก้าหมื่นห้า
อ๋อครับ
อันนี้เป็นสายของบิ๊กบุรีรัมย์แต่ไม่ใช่ลูกบิ๊กบุรีรัมย์นะ
ครับ
เป็นหลานบิ๊กบุรีรัมย์
เป็นหลานอืม
ครับแต่เป็นเป็นแม่ขาวเป็นพ่อขาว
อ๋อครับ
พอดีผมไม่ว่างผมเลยเอาไปผสมตัวที่เขามีบ้านขอนแก่นเนี่ย
อ๋อ
พ่อขาวเลยนะ แต่แม่ที่ผมว่าจิ๋มมันไม่โบดอ่ะแต่มันออกลูกให้แดง
ครับผม ใจลูกแดง
อ่าพ่อมันขาวเห็นจุดแดงจุดด่างนะ
นี่ ครับผม ครับผม
พ่อมันขาวจั่วเลยนะ
ครับ
เนี่ยการันตีได้เลยเพราะ ผมเนี่ย เอาเกียรติเอาศักดิ์ศรีของผมนะชื่อเสียงผมนะ
ครับ
การันตี
การันตีเลยนะครับผม
ผมจะไม่ชอบหลอกใครพ่อมันขาวจั่วเลยหลานบิ๊กบุรีรัมย์
<laughs> ครับ
หลานบิ๊กบุรีรัมย์คนนั้นซื้อมาจากไอ้จ่าดำ สำโรงทาบ
อ๋อครับผม
ซื้อวัวเลือดร้อยจากจ่าดำสำโรงทาบ
ครับ
เขาซื้อมาผมก็เอาไปทับตัว
อืม
ผมวันนั้นผม คือมันไม่ว่างไงให้เขาเอาไปทับให้
ครับนี่
คือคือญาติญาติกันไงให้เอาไปทับให้
ครับผมผมตัวนี้กี่เดือนแล้วครับ
อันนี้ น่าจะแปดเก้าเดือนนะ
แปดเก้าเดือน
ครับ
ครับผมอ่า
อันนี้ลูกซุปเอ็ก
อ๋อนี่ลูกซูเปอร์เอ็ก
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดนะครับผม
ดูโครงสร้าง
ครับ
บางคนว่าลูกซุปเปอร์เอ็กทำไม
นี่
สีขาวสีเทา
ครับ
ตัวนี้นี่ถ้าอธิบายให้นะทุกคนจะงงแม้กระทั่งผมก็งงชาวบ้านก็งง
ครับ
ออกลูกมาเดือนครึ่งแดงแป๊ดเลย
อ๋อ
เดือนครึ่งออกมาแดงแป๊ดเลย
ครับ
แต่ พอเข้า สองเดือนขึ้นไปปุ๊บ
เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีเป็นเทาขาว
อืม
เปลี่ยนสีเป็นเทาขาว
นี่พี่แกกำลังจะดูให้ดูรูปนะครับผม
เดี๋ยวจะให้ดูรูปนะ
<laughs>
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับ
เดือนครึ่งดูเอาครับตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
แดงไหมแม่มัน
อ่านี่ครับผม
เนี่ยครับเดือนครึ่ง
แดงแป๊ดนะครับผมเห็นเห็นอยู่ครับผม
เดือนครึ่งถึงสองเดือนเนี่ย
ครับ
เนี่ยตัวเนี้ย
นี่
แล้วพอเริ่มจากสองเดือนเข้าสามเดือนเป็นเทาขาว
ครับผม
พอห้าเดือนขึ้นเป็นเทาดำแบบนี้
ครับนี่
เนี่ยลูกซูเปอร์เอ็กซ์มีใบมีหลอด เนี่ยดูครับลูกซูเปอร์เอ็กซ์กล้ามเนื้อเนี่ย
ตัวนี้ ครับ
ถ้าผมเน้นหัวอาหารเหมือนคนอื่นเนี่ยแถวนี้มันจะออกเป็นลูกมะนาวตัดเลย
ครับผม
แต่เนี่ยผม หญ้า
หญ้าอย่างเดียว
หญ้าอย่างเดียว
เอาไปอัดหัวอาหารเนี่ยเอาไปขุนสบายเลยนะผม
ครับ ไม่ต้องขุนอันนี้พ่อพันธุ์อย่างดีเลย
ข้อพันอย่างดีเลยใช่ไหมครับ
พ่อพันธุ์อย่างดี
อ่า
ข้อหนึ่งดูความลึก
ครับ
ดู ตัวเนี้ย
ครับ
แล้ว คลิปหูดำโบ๊ท
นี่นี่
ไข่ดำ
ครับ
ตรงนี้ดำ
นี่
ถุงเท้าดำ
ไข่ดำนะครับผม
ผสมแม่แดงยังไงก็ออกออกลูกแดง
นี่ ครับ นี่
ซุปเปอร์เอ็กซ์พูดตรงว่าคมสีไม่ค่อยอยู่แต่ให้ ดูครับการเป็นสี่เหลี่ยมของเขา แล้วก็
โครงสร้าง
โครงสร้างแล้วก็กระดูกแล้วก็เนื้อตรงนี้เห็นไหม
ครับ
ปกติมันอยู่แค่นี้นะแต่ซุปเปอร์เอ็กซ์มันอยู่ระดับนี้ขึ้นถ้าการไปใส่หัวอาหารเนี่ย
ครับผม อืม
เนี่ยผมพูดแบบ
สวยเลยแหละครับเนาะถ้าอัดหัวหันไปแบบ
ครับ ครับ
เขาจะสวยมากเลยแหละ
ดูแล้วการจะใหญ่ไหมเนี่ยดู
ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่แน่นอน
นะดูคอมันอนาคตใหญ่อันนี้ลูกซุปเปอร์เอ็กซ์
อนาคตเนี่ย ครับ เอ
มีใบมีหลอด
กี่เดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ น่าจะเข้าปีหนึ่ง
อ๋อปีหนึ่งนี่
เพราะผมไม่ได้เน้นหัวอาหารไงวัววัวผมอาจจะเล็กไม่เหมือนฟาร์มฟาร์มอื่นบางทีเจ็ดแปดเดือนใหญ่
ครับผม อยากครับ
เพราะเขาให้หัวอาหาร
อืมเอ
เพราะผมเน้นหญ้า
ครับ ตัวนี้แหละครับลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ
อันนี้เป็นน้องชายของแม่ เอฟ หนึ่ง
อ๋อ
อันนี้ตัวที่สองอันนั้นตัวแรก
ครับผมตัวที่พี่เขาเปิดเท่าไหร่นะหกหมื่น
หกหมื่นอ่า
นี่
อันนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
ดูครับโครงสร้าง
นี่ครับให้ดูฝั่งนี้นะ
แล้วดูไข่ดำปึ๊ดเลย
ครับ
อันนี้อนาคตใหญ่เนี่ยสองตัวเนี่ยสามตัวเนี่ยใหญ่มาก
นี่ ครับอยู่ตรงนี้ย่นมากครับ
อ่า ดู
ถ้าใส่หัวหารด้วยจะขนาดไหนนะครับผม
ก็ดูครับขาดูกระดูก
<laughs> ครับ
แต่ทำไมวัวผมเล็กกว่าเพราะ
นี่
ผมไม่เน้นหัวอาหารไง
ครับผม
คือผมจะบอกว่าเรา เมื่อก่อนผมอยู่กรุงเทพเนี่ยผมหาเงินได้
ครับ
ผมก็ สามารถซื้อนู้นซื้อนี้ได้แต่คนเราทุกคนพอมาอยู่ต่างจังหวัด
อืม
บางเดือนสลึงหนึ่งไม่เข้า
ครับนี่
ทำไมผมถึงบอกทุกคนว่าใครจะมาอยู่บ้านนอกให้ปลดปล่อยเรื่องภาระหนี้สิน
ให้หมดให้เสร็จ
เออแล้วค่อยมาอยู่
ครับ
แล้วถ้ามีเงินก็ทยอยให้พ่อแม่เลี้ยงไว้ก็ได้
ครับผม
คือผมเอาประสบการณ์ผมเล่าให้ฟัง
อืม
คือผมไม่รู้คนอื่นยังไงผมไม่รู้แต่ว่าประสบการณ์มันเป็นอย่างนี้
ครับผม
อืม
นี่
แล้วพอมาอยู่บ้านนอกผมกล้าการันตีคนมาอยู่บ้านนอกผมมันไม่มีเงินเข้า
ครับผมไม่มีเงินเข้าเลย
จนไม่งั้นผมไม่บอกหรอกคุณจะเลี้ยงวัวถ้าคุณใจรักแล้วอดทน
<laughs>
สองหนึ่งปีสองปีจนเข้าสามปีเราจะเลี้ยงวัวไปด้วยแล้วเราจะทำอะไรเพื่อ มีอาหารให้เรากิน
ครับ
เลี้ยงวัวได้
ครับ
เราคิดแค่จุดนี้ให้มันผ่านก่อน
ครับผม
พอหลังจากสามปีไปนั่นน่ะมันจะเห็นแสงสว่างแล้ว
เอ
นี่ผมพูดตรงๆคือจากประสบการณ์ผมนะ
ครับผม
แล้ว เรื่องคอกวัวไม่จำเป็นต้องทำเหมือนผมหรอก
<laughs>
ผมมันไม่มียูคาเหมือนคนอื่นไง
ครับ
ผมก็เลยต้องเอาแบบเนี้ย แต่ถ้าคนมียูคามีไม้เก่าอ่ะคุณไม่ต้องไปทำสวยหรอก เอาแค่พออยู่ได้
เอ
โรงเรือนสวยแต่ไม่มีเงินซื้อวัวสวยๆมาอยู่มันไม่มันไม่มีความหมาย
ครับ <laughs> ไม่มีความหมายนะครับเนาะ
เออโรงเรือนเล็กๆแต่วัวสวยๆยังไงก็มีคนเข้ามาชม
ครับนี่ครับผม สี่ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับ
ครับใครสนใจมาเลยครับ
นี่ สนใจโทรมาสอบถามได้รบกวนพี่พาฟังเบอร์โทรอีกรอบครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์สี่แปด
ศูนย์สี่แปด
เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดครับผมขอบ
อืมแล้ว